เออเว้าแล้วก็จะคือเมียกูหลาย
แล้วเป็นจังได๋ล่ะเมียเจ้าหั่น
โอ้ยสีเอ้ย
เออ
เออมันเว้าเก่งมันจมเก่งมันด่าเก่งอันถ้าฮู้จังซี่กูบ่ออกมันดอกเอียนี่
เอ้ย เอ้า เราก็เป็นจังซั่นอยู่บ่แม่ใหญ่ก็ได้
เออ
คันแม่ยิงเว้าละหั่นก็อย่าไปซ่าเขา เขาเว้าก็ย่างหนีโลด
โอ้ยมึงอย่ามาเว้า อันสูตรนี่กูใส่หลายเทื่อแล้วมันไม่ได้ผลดอก
เอา
อันกูย่างไปอ้อมคุ้มอ้อมควงกลับมามันยังจมมาท่านแล้วอยู่
ก็สิจ้อมโดนจ้อมดีปานนั้นเพิ่นบอก
โอ้ยจักโดนบ่โดนแล้ว ย่างไปสองสามชั่วโมงกลับมามันยังจมมาท่านแล้วอยู่เนาะ <laughs> ไม่ได้ผลดอกสูตรนี่ฮัน
ห่วยปานนั้นเพิ่นบอก
เออ เออมันละเว้ายากแต่เมียกูฮัน
เอ้าแล้วเราเป็นหยังล่ะคือเว้ายากแท้พ่อใหญ่
โอ้ยมันก็เว้าติดอ่างหันแล้ว
ว้าย
เพื่อจะได้แต่ละคำเนาะ
ก็แม่นละเนาะบ่ติดอ่างให้สองชั่วโมงก็บ่แล้วซั่น
อันเว้ามันก็บ่ซ้ำคำเก่าได้
เออ เป็นหยังล่ะ
โอ้ยมันความจำเสื่อมหันแล้ว
ว้ายความจำเสื่อม
เออ
โอ้ยก็แม่นละเนาะความจำเสื่อมก็เว้าไปหน้าเต็กแล้ว
<laughs>